สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งคลิปครับที่น่าจะช่วยนักเรียนได้ ซึ่งคืนนี้ทุกคนก็น่าจะสมัครแล้วก็จ่ายตังค์กันเนาะ อย่าลืมนะครับนักเรียนเราสมัครตอนเที่ยงคืน แต่ว่าจ่ายตังค์ตอนตีสามนะ ใครจ่ายตังค์ตอนเที่ยงคืนแล้วจ่ายไม่ได้จะคิดว่ามันไม่ได้ไม่ใช่นะ จ่ายตอนตีสามครับเนี่ยก็คือระบบมันเปิดตอนตีสามแต่ว่าเราสมัครได้ตั้งแต่เที่ยงคืน คือสมัครไว้เราจะได้ใบใบจ่ายเงินเนาะบาร์โค้ดอะแล้วก็ไปจ่ายตอนตีสาม แต่ถ้าใครจะไปจ่ายเคาน์เตอร์มันก็อาจจะช้าเกินไปโอเคนะครับ ประมาณนั้นมาวันนี้มาแนะนำคลิปการชำระค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับเนี่ยตามหน้าจอนี้เลย การชำระค่าธรรมเนียมการสมัครสอบ ของกรมศุลกากรนะครับที่จริงตำแหน่งอื่นก็ใช้หลักการเดียวกัน มาเริ่มครับ ก่อนอื่นพูดสั้นๆครับนักเรียน จริงๆสมัครตอนเที่ยงคืนเนาะนักเรียนสามารถเข้ามาดูในช่องครูได้ครับ playlist ใครสอบตำแหน่งนักวิชาการศุลกากร นักเรียนสามารถดูคลิปพวกนี้ได้ครับครูแนะนำไว้เสร็จสรรพเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้ครูทำ playlist ไว้ให้นักเรียนนะเนี่ยครับเข้ามาดูที่ playlist นี้ได้เลย มันมีทุกอย่างเลยครับ จะอ่านหนังสือเล่มไหน จะสมัครสอบอย่างไรจะ เพิ่มเงินเดือนต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกอย่างครับอ่านภาษาอังกฤษเล่มไหน ข้อสอบออกอะไรบ้างกี่ข้ออะไรก็แล้วแต่ ครูแนะนำมาให้หมดแล้วนักเรียนสามารถเข้ามาดูที่ playlist นี้ได้ ตอนนี้มี ห้า คลิป รวมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ หก นักเรียนเข้าไปติดตามครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้ทุกอย่าง อนาคตก็จะมีอังกฤษอ่านเล่มไหน เตรียมตัวอย่างไรมีครบ โอเคนะ เข้าไปดู มันจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอน ตรวจสอบวุฒิทำอย่างไร และก็แนะนำครับเรียนให้นักเรียนกด subscribe ครูไว้ครับ ภาษาอังกฤษคือ subscribe ภาษาไทยคือติดตาม กดติดตามไว้นักเรียนจะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆที่ครูอัปเดต นักเรียนจะมีประโยชน์ต่อชีวิตการรับราชการ จะมีประโยชน์ต่อชีวิตการแข่งขันสอบราชการแน่นอน มีข่าวดีๆครูจะมาฝาก และแน่นอนครูมีคลิปติวมากมายนักเรียนทราบเนาะ เข้าไปดูได้คณิตอังกฤษ ไทยมีหมดนะครับนักเรียนก็มีครบนะครับ เหมาะทั้งกพและก็สอบราชการ อ่ะมาเริ่มกัน หน้าจอนี้ทุกคนน่าจะทราบใช่ไหมครับ เป็นหน้าจอการสมัคร คืนนี้นักเรียนสมัครก็ต้องเข้าเว็บนี้แหละ job custom dot go dot th ใช่ไหมครับ หน่วยงานราชการ หน่วยงานมหาลัย หน่วยงานโรงเรียนส่วนใหญ่ใช้ go dot th ใช่ไหมครับ ก็คือ job custom custom เติม s dot go dot th นักเรียนจะเจอหน้านี้ หน้านี้ก็จะบอกนักเรียนว่าเราเริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิยอเลย ก็คือวันนี้ตอนเที่ยงคืน แล้วก็จ่ายตังค์ได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด มิยอเหมือนกัน แต่ใครจ่ายเน็ตแบงค์ไม่เป็น ใครจ่าย เอ ที เอ็ม ไม่เป็น ก็ต้องไปจ่ายพรุ่งนี้ ซึ่งเสียเวลา เพราะว่าลำดับการสมัครนับจากการจ่ายตังค์นะครับ ฐานครูสอนเนาะ ประมาณนี้ ส่วนการพิมพ์ใบ สอบมันยังไม่ได้พิมพ์ ต้องพิมพ์หลังจาก ที่เขาประกาศเลขที่สอบแล้ว โอเคนะ ดังนั้นไม่ต้องห่วง หน้าที่ของโรงเรียนก็คือตอนนี้ก็คือสมัครและจ่ายตังค์ให้ได้แค่นั้น ทันนะครับ กดยอมรับ อ่ะ มาดูเล่นๆครับ ตามนี้ครูเลือกมาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อนักเรียนครับ นักเรียนสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิยอเนาะ ครูแนะนำครับ สมัครวันนี้ให้จบ จ่ายให้จบ ครับ สมัครจบจ่ายจบวันนี้แหละ อ่ะประมาณนี้นะ อย่าไปช้าถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมเลยเนี่ยมันช้าเกินไป แน่นอนครับสมัครได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครูเคยพูดไปแล้วสั้นๆ ต่อมานักเรียนถามครูว่าต้องเตรียมเอกสารใดบ้าง สิ่งแรกที่นักเรียนควรมีเลยก็คือรูปเนาะบางทีเขาน่าจะอัปโหลดครับไม่แน่ใจ แต่ครูเดาว่าน่าจะมีการอัปโหลด เพราะว่าเขาน่าจะทำให้เสร็จสิ้นเลยเนาะดังนั้นจะมีการอัปโหลดหรือไม่นักเรียนเตรียมไว้ก่อนครับควรมีรูปรูปถ่ายตามเนี้ยครับเนี่ยไม่เกินหกเดือนครับขนาดหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้านิ้วเนาะนักเรียนต้องทำไฟล์เป็น JPEG ใช่ไหมครับเอาไว้อัปโหลด ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วกพอัปโหลดเป็นกรมศุลก็อัปโหลดเป็นหลักการเดียวกัน ใครใช้รูปกพอัปโหลดก็เอารูปกพนั้นมาอัปโหลดกรมศุลได้ด้วย ทั้งคู่เลยโอเคไหมครับเนี่ยไหนนะไม่ต้องเสียเวลา ก็คือนักเรียนอัปโหลดกพยังไงก็มาอัปโหลดกรมศุลอย่างนั้นแหละไฟล์เดียวกัน แต่นักเรียนดูภาพหน่อยหนึ่งว่าประมาณเดียวกันหรือเปล่าเนาะหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้านะครับ ประมาณนี้ จากนั้นถ้านักเรียนสมัครก็เริ่มสมัครที่เว็บนี้ครับ job custom go th ใช่ไหมครับ ตามนี้นะ ก็เข้ามาสมัครเที่ยงคืนวันนี้นักเรียนก็กรอกปกติ นักเรียนควรเตรียมอะไรบ้างใช่ไหมครับหนึ่งทรานสคริปต์นักเรียนในใบทรานสคริปต์จะบอกเกรด จะบอกวันที่จบ โอเคไหมครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งจำเป็นในการกรอก และต่อไปคือรับรองวุฒิจากกพนักเรียนทราบเนาะครูสอนไปแล้วการตรวจสอบวุฒินักเรียนต้องกรอกสาขาให้ตรงกับที่กพรับรองทันนะครับ และที่เหลือก็กรอกตามปกติบัตรประชาชนควรมีไว้ก่อนนักเรียนเผื่อไว้ เพราะว่าบางทีอาจจะต้องกรอกเลขหลังบัตรหน้าบัตรแล้วแต่เตรียมไว้ก่อนละกัน มันจะได้เร็วใช่ไหมครับนะครูแนะนำแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ถ้าใครมีกรุงไทยก็ลองเตรียมไว้ละกันเผื่ออาจจะต้องกรอกอะไรเนาะแต่ถ้าใครมีแอปก็ใช้แอปได้เหมือนกัน แต่ก็เตรียมไว้ละกันนักเรียนตามที่ครูบอกเนี่ยเพื่อให้ไม่มีการผิดพลาดและรวดเร็วที่สุดประมาณนี้นะครับ การสอบนี้ไม่เหมือนกพนะครับเนี่ยลำดับมีผลมากดังนั้นนักเรียนสมัครเร็วจ่ายเร็วแล้วกันนะครูแนะนำอย่างนี้ ใครไม่สามารถพิมพ์ใบชำระเงินได้ก็บันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เหมือนกัน จริงๆนักเรียนสามารถจ่ายได้คืนนี้แหละเดี๋ยวครูจะแนะนำไปต่อครับ เริ่มจ่ายได้ตั้งแต่วันไหนแน่นอนครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิยอก็คือสมัครคืนนี้จ่ายคืนนี้ได้เลยแต่นักเรียนจำไว้สมัครตอน ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เริ่มสมัครได้นักเรียนจะพิมพ์ช้าพิมพ์เร็วไม่สำคัญ ขอให้ตีสามเริ่มจ่ายตังค์แล้วกันจ่ายนะโอเคนะครับส่วนใครจะไปจ่ายเคาน์เตอร์ก็ตามสบายครับตามวันเวลาได้หมดแต่ครูบอกเลยว่าช้าแนะนำว่าจ่ายตามที่ครูแนะนำเนี่ยง่ายสุดจ่ายผ่านเคาน์เตอร์ได้ครับเรียนได้แต่ครูไม่แนะนำขอเขียนกากบาทผ่านเลยนะต่อไปครับครูแนะนำจ่ายคืนนี้เลยครับผ่าน เค ที บี Net Bank เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตา เค ที บี Net Bank เป็นอย่างไรโอเคนะครับถ้านักเรียนจ่ายผ่าน เค ที บี เนี่ยนักเรียนจ่ายได้ตั้งแต่ตีสามของวันนี้เลยครับก็คือของวันพรุ่งนี้แหละแต่มันก็คือคืนนี้ใช่ไหมครับตีสามอ่ะจ่ายตั้งแต่ตีสามเลยเดี๋ยวครูมาสอนว่าวิธีการจ่ายจ่ายยังไงอ่ะนักเรียนต้องรู้การสมัครจะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อชำระเงินแล้ว เลขลำดับเลขที่สอบนักเรียนจะขึ้นกับการชำระเงิน คือเพื่อนกรอกแบบฟอร์มก่อนแต่ชำระเงินช้ากว่านักเรียนนักเรียนชนะครับ นับการชำระเงินนะครูพูดไปแล้วอ้าวครูทำไมต้องกรอกใบสมัครก่อน การกรอกใบสมัครก่อนจะทำให้เร็ว แล้วนักเรียนได้ใบชำระเงินมาตีสามปุ๊บจ่าย โอเคนะ มาดูวิธีจ่ายครับ วิธีจ่ายวิธีแรกคือ Net Bank หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เค ที บี Net Bank ครูว่าหลายๆคนเคยทำในกพแล้วล่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ในแอปก็มีเนาะเนี่ย ใครใช้เป็นก็น่าจะง่ายแล้วล่ะ แต่ครูจะไม่สอนอันนี้เนาะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะใช้เป็นแล้ว และครูก็ไม่ได้ใช้อันนี้ด้วย ครูใช้ที่ง่ายกว่านั้น อ่ะ อันนี้ได้นักเรียน อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งเลย เค ที บี Net Bank วิธีการทำยังไงนักเรียนก็เหมือนเดิมครับ ตามเนี้ยที่เขาบอกครับ เข้าไปจ่ายใช่ไหมครับ ตามนี้เลย เข้าไปชำระเงินกรอก reference ตามเนี้ยครับ ได้นะ ในใบสมัครนักเรียนนักเรียนลองไปดูรายละเอียดมีครบ แต่เดี๋ยวครูสอนวิธีง่ายกว่านั้น ตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวครูจะสอนเลยว่ากดทุกอย่างยังไง ครูแนะนำอันนี้ ชื่อว่ากรุงไทย Next Application ใช่ไหมครับ กรุงไทย Next ครูเอารูปมา ดาวน์โหลดได้ตามเนี้ย มีบาร์โค้ดด้วย จริงๆนักเรียน search ใน Google Store Google Play หรือ Play Store ใช่ไหมครับ ได้หมด App Store ของ App Store ของ iPhone เนาะเนี่ย แล้วก็ Google Play ของ Android ใช่ไหมครับ iOS ก็ใช้ App Store อะไรประมาณเนี้ย จะยิง search ใน Store ของนักเรียนนะครับ ก็จะโหลดได้ โหลดกรุงไทย Next ออกมา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นนักเรียนเข้าไปที่กรุงไทย Next ครูเข้าให้ดู นี่ของครูเอง และครูไม่ได้ใส่รูป โอเคไหมครับ ครูเข้ามาให้ดู นักเรียนจะเห็นตรงนี้เห็นไหม ขั้นแรกนักเรียนบอกวิธีการแรกง่ายเลยครู ตรงนี้นักเรียนกดครับ พอนักเรียนเข้ามาที่ตัวตัวหน้าจอแล้วเนาะ ใส่รหัสผ่านเข้ามาที่กรุงไทย Next นักเรียนใช้เป็นอยู่แล้วล่ะ เข้าไปที่สแกน แล้วใบจ่ายเงินนะนักเรียน ใบจ่ายเงินมันจะมีบาร์โค้ด ไม่ต้องปริ้นนะนักเรียน ใบจ่ายเงินนักเรียนจะมีบาร์โค้ดอยู่ใช่ไหมครับ สแกนบาร์โค้ดเลย นักเรียนมีมือถืออยู่แล้วเนาะ เปิดคอมพิวเตอร์ แล้วบาร์โค้ดมันจะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ ก็สแกนเลย สแกนปุ๊บจ่าย มันก็จะได้ง่ายๆเลย โอเคนะครับ ง่ายๆ ง่ายสุดเลย สี่ร้อย บาทนะเนี่ย ก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยแล้วแต่ แต่เราไม่ต้องเติมค่าธรรมเนียม เราจ่ายไป สี่ร้อย เดี๋ยวมันจะตัดเราเอง ถ้ามีค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมไม่เกิน สามสิบ บาท โอเคนะ วิธีแรกจ่ายโดยสแกน สแกน วิธีแรก ครูเรียกว่าวิธีสองละกันเนาะเนี่ย สองจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ สองจุดหนึ่ง สแกน เพราะว่าวิธีที่หนึ่งที่นักเรียนจะใช้ได้ก็คือวิธีนี้เนาะ Net Bank วิธีที่หนึ่งใช่ไหมครับ แต่ครูไม่ได้สอนวิธีนี้ นักเรียนทำเป็นอยู่แล้ว แต่ครูมาสอนวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้แอป ใช้แอปวิธี สองจุดหนึ่ง ก็คือสแกนบาร์โค้ดเลย จบ นักเรียนกดสแกนแล้วก็สแกนจากใบชำระเงินเลย จ่าย จบ สี่ร้อย บาท ต่อมาครูสอนวิธีหนึ่ง สองจุด สองจุดสอง วิธีนี้คือวิธีการกรอกครับ วิธีการกรอกนี่ก็ง่ายนะนักเรียนทำตามคำแนะนำของมันเลยครับ อันดับแรกนักเรียนฟังครูนะ วิธีการง่ายมาก ให้นักเรียนกดตรงนี้ วิธีการที่สองนะนักเรียนกดตรงนี้ ครูทำมาให้แล้ว ครูลองแล้ว ขอโทษครับ เอาใหม่ นักเรียนกดตรงนี้ จ่ายบิล กด กดคำว่าจ่ายบิล โอเคปะ มันจะพานักเรียนมาหน้านี้ หน้าจ่ายบิล ในแอปพลิเคชัน นี่ของครูเลย จากนั้นนักเรียนเติมเลขนี้ เก้าหนึ่งแปดแปด มันจะ มันจะขึ้นหน่วยงานขึ้นมา นักเรียนพิมพ์ เก้าหนึ่งแปดแปด มันจะขึ้นหน่วยงานใช่ไหมครับ สังเกตคำว่าศุลกากร นักเรียนสังเกตคำว่าศุลกากรเห็นไหมครับ เก้าหนึ่งแปดแปด คลิกเข้าไปที่ศุลกากร เห็นปะ มันก็จะเป็นชื่อเราจ่ายตรงไปที่ศุลกากร จากนั้นเห็นป่ะนักเรียน เลข reference ก็คือเลขการจ่ายเงิน เรียกสั้นๆเลขเล็บ เลขเล็บเนี้ยจะอยู่บนใบชำระเงินนักเรียน ก็ใส่เลขเล็บไป ตามเขาเลย แล้วก็เนี่ยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เนี่ยบัตร อันนี้บัตรเรา บัตรปชช ประชาชนนะ เขียนสั้นๆ ได้นะครับ อันนี้ก็คือเล็บของบิลใช่ไหมครับนักเรียน เล็บของบิล จ่ายเงิน จากนั้นใส่จำนวนเงินไปตรงเนี้ย นักเรียนไม่ต้องใส่เกินนะ ใส่ไป สี่ร้อย บาท เดี๋ยวเขาจะตัดค่าธรรมเนียมเองถ้ามี จากนั้นคลิกคลิกคลิกจบ ง่ายปะ วิธีนี้หลายๆคนก็ชอบนะ ครูเรียกวิธีนี้ว่ากรอก ถ้าใครสแกนไม่เป็น สแกนไม่ติดกรอก แต่ถ้าใครขี้เกียจกรอก นักเรียนสแกนเป็นก็สแกน ทันไหมครับ ทั้ง สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง ทำบนกรุงไทยเน็กหมดครับ ถ้านักเรียนเลือกสแกนกดตรงนี้ โอเคปะ แต่ถ้านักเรียนเลือกกรอกกดท่านบน นี่ แอปนี้ดีมากครับ ครูชอบง่ายเลย อ่ะต่อมา มาดูต่อ ชำระกี่บาทแน่นอนครูอธิบายไปแล้ว สี่ร้อย บาท กรอกแค่ สี่ร้อยนักเรียน แต่ถ้ามันจะเกินมา มันจะเกินมาไม่เกิน สามสิบ บาท มันเป็นค่าธรรมเนียม โอเคนะ แค่นี้เอง ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว พอนักเรียนชำระเงินครับ ก็จะได้รับเลขประจำตัวสอบครับ ซึ่งก็จะคือตามลำดับการจ่ายเงิน อันนี้นักเรียนทราบเนาะ ไม่มีอะไร จบครับ ง่ายไหม ต่อไปฟังครู มีหลายๆคนอยากทราบเนาะ ถ้าเป็นเด็กปอตรีครับ นักเรียนไปถามกิจการนิสิตว่าจบภายใน เจ็ด กรกฎาคมหรือเปล่า ถ้าจบภายใน เจ็ด กรกฎาคมวันอนุมัติสมัครได้ครับ ไม่เกี่ยวกับใบปริญญา ถามวันอนุมัติจบ นักเรียนยังไม่รับปริญญาก็ได้สมัครได้ คนไม่มีภาคกก็สมัครได้ แค่ลุ้นว่าผลภาคกรอบ paper จะมาทันนะครับ ครูอธิบายไปแล้วเนาะ ไปดูคลิปที่หนึ่ง บางเรื่องครูจะไม่พูดซ้ำ ทุกอย่างถือว่านักเรียนลงลายมือชื่อแล้ว แปลว่าอะไร นักเรียนพิมพ์ในอินเทอร์เน็ต เราเราเซ็นไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาถือว่านักเรียนกรอกข้อมูลเสมือนการลายเซ็นแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าให้ข้อมูลเท็จ มีกฎหมายอาญานะครับ รองรับระวัง อย่าให้ข้อมูลเท็จ โอเคนะครับ ประมาณนั้น อันนี้นักเรียนไม่ให้ข้อมูลเท็จอยู่แล้ว ครูทราบ ไม่สำคัญมาก สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้นักเรียน ระวังตรงนี้ดีๆนะครับ กรณีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ตรงกับหลักฐานในการแสดงตน นักเรียนจะเข้าห้องสอบไม่ได้ แสดงว่าสิ่งที่นักเรียนกรอกผิดอ่ะ มันมีโอกาสผิดได้และแก้ไขได้ในวันสัมภาษณ์หรือในวัน ลงข้อมูลใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคือเลขบัตรประชาชนนักเรียนต้องถูก ถ้าผิดเมื่อไหร่เข้าห้องสอบไม่ได้ คนสอบเป็นหมื่น นักเรียนโดนตัดทิ้ง เสียเวลาไปอีกสองปี เข้าใจไหมครับ ครูจะประกาศชื่อผู้สมัครก็คือนักเรียนสมัครอาจจะประกาศชื่อเมื่อใด ประกาศชื่อเมื่อ ยี่สิบ สิงหา ทันไหมครับ สองห้าหกสี่ ตามนี้ครับ ประกาศที่ที่เดิมครับ ไม่มีอะไร ตามนี้นะ เข้าใจใช่ไหมครับแม่หมดแล้ว ครูอธิบายเคลียร์ไหมครับนักเรียน เคลียร์เนาะ กลับไปอีกทีหนึ่งครับ ครูย้อนให้นักเรียนดู เวลานักเรียนจ่ายตังค์จ่ายตังค์ได้สามช่องทาง ทางแรกก็คือไปเคาน์เตอร์ แต่ครูไม่แนะนำ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ เค ที บี Net Bank ใครใช้เป็นก็ตามเนี้ย วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมนักเรียน เค ที บี Net Bank ก็คล้ายๆเมื่อกี้ครับ จ่ายไปที่กรมศุลกากรเนาะ แต่ถ้านักเรียนใช้แอปง่ายสุดครูสอนเนาะตามนี้ครับ ก็ สแกนก็ได้ จ่ายผ่าน สแกนปุ๊บจบปั๊บเนาะ แล้วก็จ่ายผ่านจ่ายบิลก็ได้กรอกเอากรอกตามที่ครูสอนเนี่ยก็จบครับ ค่าสมัคร สี่ร้อย ครับ ถ้าส่วนเกินก็จะเกินค่าธรรมเนียมไม่มีอะไร ทั้งหมดมีแค่นี้ วิธีการง่ายมาก ขอให้คืนนี้นักเรียนสมัครได้สมหวังนะครับ ฟังครูใหม่นะ สมัครนักเรียนเริ่มสมัครได้ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป แต่จ่ายตังค์เริ่มจ่ายตังค์ตอนตีสามนะ ฟังดีๆนะ หลายๆคนบอกโอ้โหตกใจผมจ่ายตังค์ไม่ได้ นักเรียนครับจ่ายตังค์ตอนตีสาม ถ้า จ่ายก่อนหน้านี้ระบบ payment มันยังไม่เปิดสมัครจ่ายไม่ได้ สมัครได้แต่จ่ายไม่ได้ นักเรียนต้องจ่ายตอนตีสามเป็นต้นไปทันนะครับ ตามนี้นะ ไว้ติดตามครูในคลิปต่อไปครับเนี่ยนักเรียนจะได้ความรู้ทุกอย่างในการสอบ เอาเป็นว่าคลิปนี้ส่งนักเรียนในการสมัครสอบครับ โชคดีครับนักเรียน สวัสดีครับ